การที่ depa กำลังพยายามจะทำคือการทำ Digital Skill Roadmap
ครับ
สามารถให้คนไทยเรียนรู้เรื่อง skill ใหม่ ๆ ได้ Digital Skill Roadmap แบ่งเป็นเป็นสาม
อ๋อ
skill หนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วเรื่อง literacy ผ่านตัว ไฟว์ กิกะไบต์ให้คนไทยเตรียมพร้อมกับ เอ ไอ
ครับ
สองเนี่ยอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นจากโลกดิจิทัล ที่จะทำให้ตัวเองพอจะมีงานทำในอนาคตในอีก choice หนึ่งได้ ตัวอย่างเช่น พี่เป็นนัก business administration หรือพี่เป็นคุณครูเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปตอนต้นรายการ
ครับ
แต่มันมีหลักสูตรที่น้องสามารถเรียน หรือคนไทยที่อยู่ใน mid career สามารถเรียนเป็น data administration ได้ สามารถเรียนเป็น ไอ ที administration ได้ สามารถเรียนเป็น animator ได้
อืม
แล้วหลักสูตรนี้มันก็ไม่ควรจะอยู่ในระบบการศึกษาปกติ แต่พี่สร้างโดยความร่วมมือจาก Global Tech เมื่อกี้นี้ถ้าเด็กมันจะเขียนเกมแล้วใช้ Unity Unity ต้องมาสร้างแพลตฟอร์มการเรียนการสอนให้เด็กเหล่านั้น สามารถใช้แพลตฟอร์ม Unity ในการเป็นเกม Developer ได้
อืม
ถ้าเมื่อกี้ Oracle ค้าขายในการทำงานอยู่ในประเทศไทยคุยกับท่าน ซี อี โอ Oracle อยู่ เฮ้ยเขามี cloud อยู่ เขามีเรื่อง เอ ไอ อยู่ แล้ว Business ในเมืองไทยใช้ Oracle อยู่ Oracle สามารถสร้างทักษะนี้ขึ้นมาได้ แล้ว depa จะ put ทักษะเหล่านี้เข้าไปเป็นตัว New Career Path หรือ Second Career Path ของ Choice ในชีวิต
อืม
นอกเหนือจากเราอยู่บ้านละไลฟ์สดขายของอย่างเดียว นั่นคือสิ่งที่พี่วางไว้
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคนไทยเรียนชงเข้าคอรมอไปแล้วเพื่อตอนนี้วุ่นๆหน่อย
อา <chuckles>
คนไทยเรียนก็ไม่ต้องไปรองงบประมาณภาครัฐ แต่ขอให้เอาค่าใช้จ่ายของบุคลากรไอ้ของค่าใช้จ่ายที่เรียนเนี่ยมาลดหย่อนให้ตัวเองกับลูกได้นะสิ้นปี
อ๋อ อา ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่
อ่ะมันก็อาจจะเป็นประชากรที่จ่ายภาษีอยู่ในระบบประมาณ
อืม
สิบสองถึงสิบสาม ล้านคนจ่ายภาษีจริง เจ็ด ล้านคน พวกนี้ดูแลตัวเอง
อืม
ตัวใครตัวมัน
อืม
แต่ถ้าพวกที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ รัฐบาลจำเป็นจะต้องสร้าง เราค่อยใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยลงไปช่วย subsidy
อืม
คือต้องมองระบบของ sector ที่มองเห็นภาพว่าไอ้คนที่บอกว่าจ่ายภาษีก็ได้รับลดหย่อนภาษีไงเเพราะนั้นก็ทำให้ตัวเองดีขึ้นด้วย
อื อๆๆ
แล้วตัวเองเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้
อืม
แต่คนที่บอกว่าฉันไม่ไหวแล้ว เราต้องอุ้ม เพราะคนไทยมันต้องเท่าเทียม ให้เขาสามารถมีทักษะเพิ่ม
อืม
เพราะถ้าทั้งประเทศมันไปไม่ได้
อืม
มันก็ล่มนะ
ครับ
เเพราะนั้นใครที่ต้องทำงานก็ต้องจัด sector กับงบภาษีที่ใช้อย่างถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ depa พยายามขับเคลื่อนที่เรียกว่า Skill Roadmap